สิบสี่ ต้นไม้ต้องห้าม ต้นไม้ที่ไม่เป็นมงคล ต้นไม้ที่ไม่ควรนำเข้าบ้าน อับโชค ขัดโชคลาภ ต้นไม้ไม่เป็นมงคล ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้าน มีความเชื่อกันว่าถ้าปลูกต้นไม้นี้แล้วจะนำความเดือดร้อน วุ่นวาย หรือความไม่สบายใจมาสู่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบ้าน ปลูกต้นไม้นี้แล้วไม่เป็นมงคล จะนำสิ่งไม่ดีเข้ามาสู่บ้าน ผิดหลักฮวงจุ้ยบ้านที่ดี ขัดฮวงจุ้ยบ้านร่ำรวย ขัดทรัพย์ ขัดโชคลาภ วันนี้จึงขอนำเสนอต้นไม้ที่มีความเชื่อกันว่าไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้นมะละกอ ต้นมะละกอ เชื่อกันว่าชื่อของมะละกอไม่ค่อยจะดี ชื่อไม่เป็นมงคลนัก เนื่องจากตั้งแต่โบราณเชื่อว่าชื่อมะละกอนั้นชื่อคล้ายมะระ แปลว่าตาย และคำว่ามะละกอ เหมือนกับการแตกออกเป็นกอ หรือละ แปลว่าแตกแยกออกจากเผ่าจากกอ ฉะนั้นหากบ้านไหนปลูกต้นมะละกอเอาไว้บริเวณบ้าน เชื่อกันว่าบ้านหลังนั้นจะไม่มีความสุข ก็จะส่งผลให้คนภายในบ้านไม่มีความสุข เพราะลูกหลานจะแตกแยกออกไป ไม่มีความสมัครสมานสามัคคีกัน ขัดแย้งกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน จึงห้ามปลูกต้นมะละกอภายในบริเวณบ้าน แต่ถ้าหากอยากจะปลูกมะละกอไว้เพื่อรับประทาน ก็ควรปลูกไว้ริมรั้วข้างนอกบ้านจะดีกว่า หรือในสวนไกลบ้านออกไป สอง ต้นมะรุม ต้นมะรุมเป็นต้นไม้ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ส่วนใหญ่นิยมคุ้นเคยกันนำมะรุมมาทำแกงส้ม แต่คนไทยตั้งแต่สมัยโบราณเชื่อกันว่าหากมีต้นมะรุมอยู่ในบ้าน จะทำให้มีเรื่องมะรุมเร้าเดือดร้อนวุ่นวายอยู่เสมอ ไม่รู้จักจบสิ้น เกิดเรื่องกลุ้มใจ มีเรื่องร้อนรุ่มสุมซวง อาจจะมีผู้คนมารุมข่มเหง มีเรื่องร้ายๆมาโหมกระหน่ำรุมล้อมเข้ามา ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้าน อยู่ไม่เป็นสุข บ้านไม่มีความสุข และอีกอย่างก็คือ ชื่อของต้นมะรุม คล้องจองกับคำว่ามะรุมมะตุม ซึ่งแปลว่าความวุ่นวาย ทำให้มีแต่เรื่องไม่ดี เข้ามารุมกระหน่ำ เข้ามาจนอยู่ไม่เป็นสุข ฉะนั้นต้นมะรุมจึงถือว่าเป็นไม้ไม่เป็นมงคล ไม่ควรนำมาปลูกไว้ในบ้าน จะเป็นการดีที่สุดค่ะ สาม ต้นโพ ต้นโพไม่ใช่ต้นไม้อัปมงคล แต่ก็ไม่ควรนำมาปลูกไว้ในบ้าน เพราะเนื่องจากเชื่อกันว่าต้นโพเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเหมาะสำหรับที่จะปลูกตามวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากกว่า โดยทั้งนี้ได้แก่ ต้นโพ ต้นไทร ต้นมะขาม และต้นตาล ล้วนเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ไม่นิยมปลูกใกล้บ้าน หรือไม่นิยมปลูกในรั้วบ้าน เนื่องจากเชื่อกันว่ามีดวงวิญญาณสิงสถิตอาศัยอยู่นั่นเอง และโดยเฉพาะต้นไทรเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ตั้งแต่สมัยโบราณเชื่อกันว่ามีเทวดาสถิตอยู่เช่นกัน จึงไม่เหมาะที่จะนำมาปลูกในบริเวณบ้าน ถึงแม้ว่าต้นไทรจะไม่ได้นำเรื่องร้ายๆเข้ามาภายในบ้านก็ตาม สี่ ต้นชบา ต้นชบา ดอกชบา มีสีสันที่สวยงามสะดุดตา ทำให้บ้านดูสวยงาม แต่ในสมัยโบราณไม่นิยมปลูกต้นชบาเอาไว้ภายในบริเวณบ้าน เพราะเนื่องจากดอกชบานั้นมักถูกนำไปใช้ในเรื่องร้ายๆ อย่างเช่น นำดอกชบามาร้อยเป็นพวง นำไปสวมคอหญิงสาวที่เป็นชู้ หรือลักลอบได้เสียกัน ดอกชบาจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเล่นชู้ และในสมัยก่อนก็นำดอกชบามาทำเป็นพวงมาลัย ดอกชบา คล้องคอประจานนักโทษที่ถูกประหาร สวมคอนักโทษที่กำลังจะถูกประหารชีวิต ในสมัยรัชกาลสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อต้นกรุงรัตนโกสินทร์ คนไทยก็ใช้ดอกชบาในพระอัยการ ลักษณะผัวเมียเพื่อประจานผู้หญิงแพทย์สยา ฉะนั้นจึงถือได้ว่าดอกชบาเป็นต้นไม้อัปมงคล จึงไม่นิยมนำมาปลูกในบ้าน แต่ถ้านำมาปลูกในบ้าน เชื่อกันว่าทำให้คนที่อยู่ภายในบ้าน จะถูกเชื่อมโยงกับการเกิดคดีความ มีงานเข้า อาจเกิดเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลได้ จึงเชื่อว่าดอกชบาเป็นไม้อัปมงคล ห้า ต้นชวนชม ต้นชวนชม ซึ่งความหมายของคำว่าชวนชม ชื่อนี้มีความหมายสองใน ทั้งในเรื่องดีและเรื่องไม่ดี หากมองในเรื่องด้านดี การปลูกต้นชวนชมเอาไว้ในบ้าน จะส่งผลทำให้มีผู้คนมาชื่นชมนิยมยกย่อง มีผู้คนมาชื่นชมชื่นชอบ กลายเป็นที่รักของคนทั่วไป แต่หากมองในเรื่องด้านที่ไม่ดี มองในแง่ร้าย ต้นชวนชมเป็นการชักชวนให้คนมาเชยชม จึงไม่เหมาะสำหรับที่จะนำมาปลูกภายในบ้าน โดยเฉพาะบ้านที่มีลูกสาววัยแรกรุ่น เพราะเป็นการชักนำหนุ่มๆให้เข้ามาหาลูกสาวได้ เป็นการปูทางให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียเกิดขึ้นได้ เป็นความเชื่อของคนโบราณที่ห่วงลูกสาว บ้านที่มีลูกสาวก็จะไม่ปลูกต้นไม้ชวนชมชนิดนี้เด็ดขาด และนอกจากนี้ยางของต้นชวนชมค่อนข้างจะเป็นอันตราย หากผิวหนังไปสัมผัสโดนยางของชวนชมเข้า อาจจะทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนได้นั่นเอง หก ต้นงิ้ว ต้นงิ้วไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน เพราะเป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการมีชู้ แต่ถ้าหากปลูกตามสถานที่ที่เป็นองค์กร อาคารสำนักงาน หรือสวนอาหารบางแห่งก็ไม่เป็นไร เพราะต้นงิ้วเป็นต้นไม้สูงใหญ่และมีดอกดูสวยงามตา และที่สำคัญต้นงิ้วเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีหนามแหลมคมมาก โดยในนิทานชาดกเรื่องนางกากีที่พระยาครุฑลักพาตัวนางไปจากพระโพธิสัตว์นำไปสมสู่อยู่บนวิมานฉิมพลี ซึ่งในเรื่องกากีนี้ต้นงิ้วถูกเรียกว่าวิมานฉิมพลี ซึ่งเป็นอัปมงคล ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งไม่ดี และจากไตรภูมิพระร่วง พิภพนรก ผู้คนที่ทำผิดลูกผิดเมีย จะต้องไปปีนต้นงิ้วหนามแหลมคมนี่แหละ จึงทำให้ต้นงิ้วถูกตีความออกมา ในความหมายของการมีชู้ไม่เป็นมงคลโดยสิ้นเชิงนั่นเอง และต้นงิ้วป่าจึงเป็นสัญลักษณ์ของการมีชู้ เป็นไม้ที่ไม่เป็นมงคล ดังนั้นคนไทยโบราณจึงไม่นิยมปลูกต้นงิ้วไว้ในอาณาจักรบริเวณบ้าน เจ็ด ต้นรัก ต้นรักถึงแม้ว่าชื่อต้นรักจะไปในทางที่ดี และนิยมนำดอกรักมาร้อยเป็นมาลัยใช้ในงานมงคลที่เกี่ยวเนื่องกับความรัก เพราะดอกรักสื่อความหมายถึงความรัก เช่น งานมั่นและงานแต่งงาน แต่ตามความเชื่อโบราณ การปลูกต้นรักภายในบ้าน มีความเชื่อกันว่าต้นรักจะทำให้เกิดความรักยุ่งยาก ซับซ้อนขึ้น และกลายเป็นคนรักมาก คนมากรัก หลายรัก รักมากเยอะ จึงไม่เป็นมงคลตามความเชื่อของคนไทยในสมัยก่อน และนอกจากนี้ยางของต้นรัก ถ้าหากไปสัมผัสโดนเข้าอาจเป็นอันตรายต่อผิวหนังได้ แปด ต้นระกำ ต้นระกำ คำว่าระกำ หมายถึงชอกช้ำ เจ็บปวด ตรอมตรมหัวใจ มีแต่ความชอกช้ำ ระกำทรวงอยู่ตลอดเวลา ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าระกำ ช้ำชอก เพราะฉะนั้นตั้งแต่โบราณจึงถือว่าต้นระกำนั้นไม่เป็นมงคล โบราณเชื่อว่าหากปลูกไว้ในบ้าน ถ้าปลูกแล้วจะต้องชอกช้ำระกำใจ มาให้อยู่ตลอดเวลา ไม่มีความสุข มีแต่เรื่องเข้ามา ทำให้เสียใจตลอดเวลา และที่สำคัญอีกอย่างคือ ลักษณะของต้นระกำ เป็นต้นพุ่ม แตกเป็นกอ ลำต้นมีหนามแหลมยาวเยอะมาก ซึ่งถ้าหากใครเข้ามาใกล้จะเกิดอันตรายได้ เก้า ลั่นทม ลั่นทม เพราะเชื่อกันว่าชื่อของต้นไม้ชนิดนี้ไม่เป็นมงคล เพราะคำว่าลั่นทม ออกเสียงคล้ายใกล้เคียงกับคำว่าระทม ซึ่งแปลว่าเศร้า เสียใจ ทุกข์ ฉะนั้นถ้าหากบ้านไหนปลูกก็จะได้รับความทุกข์ไปด้วยนั่นเอง คือปลูกไว้ในบ้านไม่ดี มีสุขก็จะกลายเป็นทุกข์ คู่ครองจะห่างเหิน มีแต่ความทุกข์ทรมานใจ ระทมใจ นานาประการ ดอกลั่นทมถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีแล้วก็ตาม เพราะมีลำต้นใหญ่แข็งแรงงดงาม กลีบดอกสวยงาม ละมุนตา กลิ่นหอมจับใจ แต่ความเชื่อที่ไม่ดีเกี่ยวกับต้นนี้ก็ยังไม่เสื่อมคลาย จนเชื่อกันว่าหากใครปลูกต้นลั่นทมไว้ในบ้าน คนทั้งบ้านก็จะมีแต่ความทุกข์กระทม คู่ครองจะห่างเหิน ชีวิตจะมีแต่ความทุกข์นั่นเอง สิบ ต้นโศก ต้นโศก ชัดเจน แจ่มแจ้ง ตั้งแต่ชื่อคำว่า โศก หมายถึง โศก เสียใจ ไม่สมหวัง เชื่อกันว่าถ้าปลูกในบ้าน จะนำมาซึ่งความเศร้าหมอง ความทุกข์ และจะเกิดแต่เรื่องน่าเสียใจ ต้นโศกเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณของคนไทยที่ไม่นิยมนำมาปลูกในบ้าน เพราะคำว่าโศกทำให้นึกถึงคำว่าโศกเศร้า ซึ่งมาจากความรักที่ไม่สมปรารถนา แต่จริงๆแล้วชื่อเดิมของต้นโศกคืออโศก แปลว่าไม่มีความโศกเศร้า เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่โศกเศร้า แต่อย่างไรก็ตาม หลายๆคนก็ยังมีความเชื่อว่าต้นโศกคำนี้ไม่เป็นมงคล หากนำมาปลูกในบ้านจะทำให้คนในบ้านมีแต่ความทุกข์ ความเศร้า ความหม่นหมอง จะทำให้มีแต่เรื่องโศกเศร้า เสียใจ สิบเอ็ด ต้นเต่าร้าง ต้นเต่าร้าง เนื่องจากเต่าร้าง ชื่อไปทางหย่าร้าง เพราะชื่อมีคำว่าร้าง ซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับการหย่าร้าง ร้างห่างออกไป ในทางเลิกรา หรือหย่าร้างกัน บ้านไหนปลูกก็จะไม่มีความสุข ความรักสั่นคลอน ครอบครัวแตกแยกไม่เป็นสุข เชื่อกันว่าหากสามีภรรยาคู่ใด ปลูกต้นเต่าร้างเอาไว้ในบ้าน อาจทำให้มีแต่เรื่องต้องเลิกรากันไป และรวมถึงในสมัยโบราณ มีหมอผีสมัยก่อน ใช้นำใบเต่าร้างเป็นส่วนประกอบสำคัญในพิธีไสยศาสตร์ ทำให้ไม่เป็นมงคล และหากจะนำต้นเต่าร้างมาปลูก ก็ต้องระวังยางของต้นเต่าร้าง อย่าให้สัมผัสโดน เพราะจะทำให้เกิดผื่นแดงคัน หรืออาจจะทำให้ถึงขั้นตาบอดได้ สิบสอง ต้นนางแย้มป่า ต้นนางแย้มป่า ห้ามปลูกต้นนางแย้มป่าในบ้านโดยเด็ดขาด เพราะตามความเชื่อบอกว่าต้นนางแย้มป่าเป็นต้นไม้ที่มีทูตผีปีศาจสิงสู่อยู่ ต้นนางแย้มป่าคนโบราณเชื่อว่าเป็นต้นไม้ผีสิง วันดีคืนดีจะกลายเป็นผี เอาก้อนอิฐขว้างปาบ้าน ถ้าหากปลูกไว้ภายในบ้าน วันดีคืนดี ต้นนางแย้มป่าจะสำแดงอิทธิฤทธิ์ทำร้ายรังแกผู้คนในบ้าน ให้หวาดผวาเสียขวัญ หรือเจ็บไข้ได้ป่วย หากปลูกไว้ในบ้าน จะทำให้ขวัญผวา ขวัญเสีย สิบสาม ต้นไผ่ ต้นไผ่ คนไทยโบราณมักจะปลูกต้นไผ่ไว้ตามปลายทุ่งชายนา ไม่นิยมปลูกไว้ในบ้าน เพราะถือกันว่าลำต้นไผ่ใช้เป็นคานสำหรับหามโลง หรือผู้เสียชีวิตแล้วไปฝังในป่าช้า ต้นไผ่บางท้องถิ่นมีความเชื่อถือกันว่าต้องให้ผู้สูงอายุปลูกถึงจะดีกว่า และหนุ่มสาวต้องห้ามปลูกต้นไผ่ สิบสี่ ต้นปรง ต้นปรง ในภาคกลางเชื่อว่าหากปลูกไว้ในบ้านจะไม่เป็นมงคล เพราะเนื่องจากใบของต้นปรงนิยมนำไปใช้ประดับตกแต่งหีบศพหรือทำพวงหลีด และนอกจากนี้ต้นปรงก็มีหนามแหลมและกลิ่นของดอกที่เป็นอันตรายต่อระบบประสาทอีกด้วยค่ะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ